อ่ะ
บ้านพี่
ชัยภูมิบ้านพี่
อันนี้พอแลพอแลพอแล
โอ้นะครับ ครับ ห้องไว้ก็คือ เพื่อนผมเปลี่ยนนะครับนะ ชัยภูมิบ้านพี่ ถือคิงหลายเพลงแต่สมัยพ่อแต่สมัยแม่
เล็กก็ตายแล้วเนี่ย
สามล้อมอเตอร์ไซค์ชัยภูมิบ่ไกลบ่ไกลไปนั่งรถไฟแล้วก็ไปต่อรถยนต์ เครื่องบินแล้วก็บิน
มาวนบินมาวนแล้วคอยทำฝนเทียมไป
ทำฝนเทียม น้ำบ่อไปน้ำบ่อ เพื่อนผมแดงห้อนหนังไว้นะเพื่อนผมแดง ศิลปินแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เขา
เพิ่มตอนแน่นอน
ชัยภูมิบ้านพี่เป็นว่า
หนุ่มปาจีนนะ
ชัยภูมินั้นก็มีของแปลก ภูแฝกภูผาตาโตนเสียงน้ำตกดังยนยนน้ำตกตาโตนไปเที่ยวไหมแก้มแดงหน้าฝนมีน้ำตา ถึงหน้าแล้งบ่มีน้ำจักหน่อยถึงหน้าแล้งบ่มีน้ำจักหน่อย
ไอ้ลีเนี่ยนะ
โอ้ยมันก็แม่นเลยนะมันหน้าแล้งเนาะ เพิ่นบ่ปล่อยน้ำลงมาจากอ่างเก็บน้ำ
มันก็บ่มีน้ำเลย
ลำปะเท้า
คือรู้เนี่ย
โอ้ยพ่อเอ้ยน้ำตกรีโมทเลย น้ำตกตาดโตนน้ำตกรีโมท
ปล่อยมาเป็นเวลาเลย
ชัยภูมิบ้านพี่เนี่ย เพื่อนผมแดนแล้วห้องไว้ ฟังแล้วก็ม่วน ปลูกมันถั่วงาแต่ต้นกัญชาบ่ได้ปลูกมันเกิดเอง เสียงอีเต็งเสียงแคนกะลั่นแตรเสียงอีเต็งเสียงแคนกะลั่นแตร ดอกทอกระดงย่างลงทงเหยียบแต่หลังเต้า เออเออ โอ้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 ชัยภูมิ โอ้ย ม่วนขนาดเลย ชัยภูมิบ้านพี่เว้ย เพชรพรหมแดนได้
อืม
ขับฮ้องเอาไว้ อ่ะ กับสมัยอ่อนวงเนาะโอ
อืม้
ยขอบคุณหลายๆพี่
แต่ว่าสมัยวงต้นฉบับนะหาบ่มีแล้ว จำได้สมัยก่อน พ่อมาเปิดให้ฟังสมัยอ่อนวง
อืม
ชัยภูมิแม่น้ำชีไหลผ่าน ชาวบ้าน
ทำไร่ไถนาปลูกปอปลูกมันถั่วงาแต่ต้นกัญชาบ่ได้ปลูกมันเกิดเอง
ค่ำลงก็ได้ยินเสียงเพลง
เสียงอีติงเสียงแคนกะลั่นแต่เสียงแคนเสียงแคนกะลั่นแต่
บ่ไปบ่ไปน้ำไอ้บ่ เมืองเจ้าพ่อน่ะเหลือเฟือทุกอย่างเก็บกระดัง ดอกเต้ากะดง
ดอกท้อกระดง ย่างลงทงเหยียบแต่หลังโต เออเออ โอ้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 ชัยภูมิเออ
โอ้ชัยภูมิ
โอ้ยม่วนหลายม่วนหลาย ชัยภูมิบ้านพี่เนี่ย เพชรพรหมแดนคำพ้องเอาไว้นะครับเนาะ คนชัยภูมิเขาโอ้รู้สึกฟังแล้วดีใจหลายดีใจหลาย